กับคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน ของบริษัทเวิร์คัสอินโนเวชั่นกับผมสภาพการจนะหิรันพลวันนี้ผมยืนอยู่ท่ามกลางนาข้าวที่จังหวัดปทุมธานี ต้นข้าวสวยงามเดี๋ยวต้นข้าวมันสวยงามอย่างไรนั้นผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้าของนาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้เจ้าของนาแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้ทราบครับว่าเป็นใครอย่างไหนอย่างไรครับ
ค่ะนางอารีจงจิตค่ะ อยู่หมู่3ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครับผมอีกสองท่านครับเป็นใครเอ่ย
นันทวันสุทธิสมบูรณ์สุขนะคะ ผู้แนะนำคู่หูมาให้พี่ลีใช้ค่ะ
ณัฐวรดำหนูครับ ตัวแทนครับ
พวกเราวันนี้เข้ามายืนอยู่ที่นาข้าวแห่งนี้สวยงามเหลือเกินก็อยากจะถามเจ้าของนานะครับป้าอาลีเนี่ยนาที่มันงามๆแบบนี้เนี่ย ทำอย่างไรมันถึงงามอย่างเนี้ย
ได้ฉีด2ตัวนี้ค่ะ
อันนี้ที่นี่มี50ไร่
แปลงนี้50ไร่ค่ะอาจารย์
50ไร่อ้าวพันธุ์ข้าวนี่พันธุ์อะไรครับป้า
พันกข
ก
54
ข 54อ๋อเนี่ยมันสวยงามเม็ดเต่งตึงเดิมทีเคยเป็นแบบนี้ไหมเคยเห็นเป็นแบบนี้ไหม
54 เดิมทีจะมีล้มบ้างค่ะจะมีล้มบ้างแล้วจะมีเพลี้ยมีเชื้อรา
ครับ อ๋อมีเพลี้ย
จ้ะ
เชื้อรา
ค่ะ
แล้วเดิมนะเราเคยใช้ยังไงรักษาแบบไหนยังไง
รักษาก็ทั่วไปที่เขาใช้กันนะคะ
ทั่วไป ใช้ปุ๋ย
ใช้ปุ๋ย
เยอะไหมครับปุ๋ยเยอะไหม
เยอะค่ะ
ขนาดไหนกี่ลูก
50ไร่ใช้กี่ลูก
50 ไร่ใส่60ลูก
50ไร่ใส่60ลูก
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีก
ก็มีช่วงข้าวออกรวงแล้วก็ฉีดอาหารเสริมั่ข้าวทั่วไป
ครับ ท วไป พวก เพลี้ยพวกอะไรเนี่ยป้องกัน
ด้วยค่ะ
ด้วย
ค่ะ
หนอนด้วยไหม
ด้วยค่ะ
อ๋อทีนี้มารู้จักกับคู่หูของเราเนี่ยตอนไหน
ตอนที่ข้าวได้เดือนกว่า
ไม่
เดือนกว่า
แล้วค่ะ เดือนกว่าตอนนั้นใส่ปุ๋ยไปแล้ว
ครับ
แล้วก็มาฉีดคู่หูนี่ค่ะ
ฉีดคู่หูนะ
ค่ะ
อัตราส่วน
อัตราส่วน1ชุดต่อ30ไร่
1 ชุด
1 ชุด1ชุดนี่ค่ะ
คู่หู 1ชุดก็คือเวอร์แพนนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไคโตซาน 1ชุด
ค่ะ
ต่อ
ต่อ30ไร่
30ไร่
คือตัวนี้คู่หูมหัศจรรย์1 ชุดผสมน้ำ
ครับ
1,000 ลิตร
น้ำ1,000 ลิตร
ฉีดได้ ที่นา 30 ไร่
ครับ
ครับ
ฉีดแบบไหนเวลาฉีดป้าอาลีใช้โดรนหรือใช้คนเดินฉีด
ใช้คนเดินฉีด
คนเดินฉีด
ค่ะทั่วไปแบบที่เกษตรกรรมเราได้ฉีดกัน
นะครับ ครับ
ทุกๆรุ่นน่ะก็แบบนั้นค่ะ
ทีนี้เรามาเจอเขาเนี่ยข้าวอายุ35วันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
เขาจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีรอบที่2เราบอกพี่ลีไม่ต้องใส่รอบที่2รอบที่2เราขอให้ใส่ปุ๋ยเม็ดหญิงเกษตรลงไปแทนปุ๋ยเคมีของเขาลูกละ1,000 กว่าเขาต้องใส่อีก30ลูกใส่ของเราเนี่ยลดลงมาครึ่งครึ่ง
ครึ่ง
พอใส่ไปรอบนึงแล้วใช่ไหมคะเราใส่ลงไปแล้วเราก็มาพ่นคู่หูมหัศจรรย์ของเราอันนี้ตอบแทนเลยนะคะเพราะว่าเราเข้ามาดำเนินการใช่ไหมคะพออายุข้าวเริ่มจะตั้งท้อง
ครับครับ
30 ไร่เราเพิ่ม2ชุด เพราะว่าข้าวต้องการอาหารมากขึ้นเราก็ใส่ให้เต็มที่ไปเลย
ครับ
แต่พอข้าวเนี่ยอายุ 73 วัน เรามาฉีดให้อีกครั้งหนึ่งเพราะข้าวอันนี้อายุเท่าไหร่นะพี่ลี
3 เดือน 5 วัน
อายุข้าว 3 เดือน
ค่ะ
ร้อย
5 วัน
ค่ะ3 เดือน 5 วันพร้อมเกี่ยว
ครับ
พร้อมเกี่ยว
พร้อมเกี่ยว
อืมอืม
พอเราฉีดไปแล้วตอนอายุข้าว 73 วันนะคะอาจารย์นี่ค่ะพอปล่อยน้ำปุ๊บข้าวจะสุกไวขึ้น
ครับ อ่า
ยอมรับว่าข้าวสวย
คือเห็นความแตกต่างคือสวยอ่ะสวยแต่ยังไม่เคยนับ
ใช่เราพอใจเลยว่าเออเฮ้ยข้าวกูรุ่นนี้สวยมากเลยอะ
เออ <laughs>
ตอนที่แรกบ่นหานะ ปุ๋ยเราทำไมมันแพง
เออ
ยาเราทำไมมันแพง ต้นทุนเราทำไมมันสูง
เออ
ข้าวก็เกวียนละ6,000
เออ
ตายแล้ว ฉันตายแน่เลย ฉันจะทำยังไงอะให้ลดต้นทุน เซลล์มันอยู่ไหนกันหมดนะ ตอนเนี้ย
เออ
มาสิมา
ก็เนี่ยเทวดาได้ยินไง
เออมา
มาแล้วมาเลยใช่ไหมซื้อ
มาสิมามา
มาเลย
มาฉันจะลอง
เออ
ถามก่อนว่าของคุณแน่ไหม
เขาตอบว่ายังไงเขาตอบว่ายังไงแน่
แน่ของฉันแน่ แน่สิแน่ ถ้าขอลองได้ไหมขอลองเอากี่ไร่ดีอะ10
เออ
ไร่15 ไร่30 ไร่ไม่ให้
ครับ
ให้หมดเลย ให้หมดเลย50ไร่
คือถ้าแน่จริงเอาไปเลยทั้ง50 ไร่
ถ้าคุณแน่จริงมา คุณมา
เออ
ฉันกล้าลองกับคุณ
เออ
คุณกล้าลองกับฉันไหมเขาบอกว่าหนูกล้าลอง ถ้าเสียหนูรับผิดชอบอ้าวเองมา เองมา
เอาแล้วนักเลงเจอนักเลง
เอาละค่ะ ตอนนี้
ครับ
นี่ผล
ถูกใจค่ะถูกใจ
ถูกใจถูกใจเลย
ค่ะ ถูกใจลดต้นทุนได้เยอะค่ะ
เออ ลดต้นทุนเอาตรงๆเลยขนาดไหน
จากเราเคยใส่ปุ๋ย60ลูกแต่เราใส่ก่อนนะ
ครับ
ก่อนที่เจอตัวนี้เราใส่ไปก่อนแล้ว30ลูก
อ่า ครับ อืม
แล้วเรามาฉีดตัวนี้
ครับ
คู่หูนี่
คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
จ้า
แล้วก็มาใส่รองพื้น
อ่า
อีก50ลูกของเราใช้ของเราอีก50เราก็มาพ่นของเราเนี่ยพ่นอะไปรอบหนึ่งคือ2ชุด
จ้า
เออ
แล้วก็ข้าว73วันเราเพิ่มเรามาพ่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย73
ครับ
ตัวนี้ ตัวพ่นที่หลังเนี่ยขอเถียงกับเซลล์หน่อย
อ่า
ข้าวฉันออกแล้ว ข้าวฉันเหลืองแล้ว คุณทำไมมาให้ฉันฉีดอีก
ชาวนาน่ะเขากลัวว่าฉีดไปแล้วเม็ดจะร่วงนี่คือเหตุผลที่เขาไม่ฉีดกลัวร่วงเราบอกไม่ต้องกลัวร่วงฉีดแล้วยังไงขั้วก็เหนียว แล้วก็ให้ฉีดอีกในเมื่อมันไม่ร่วงเราก็ต้องเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักเมล็ดเพิ่มน้ำหนักเมล็ดเพิ่มแป้งฉีดมาแล้วเนี่ยเหลืองอย่างเงี้ยเขย่าอย่างงี้ก็ยังไม่ร่วงใช่ไหมคะอีก2วันจะเกี่ยวก็ยังไม่ร่วงเราเขย่า
ทำไมร่วง
อืม
เพราะขั้วเหนียวแล้วในนี้เนี่ยนะคะได้กี่เมล็ด
130 ถึง 200 เม็ดต่อรวง
แล้ว
130 ถึง 200 เม็ดต่อรวงหลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์และก็หญิงเกษตรเนี่ยนะ
จ้า
ก่อนนั้นน่ะป้าเคยนับว่า
ตอนนั้นก็ไม่เคยนับเนาะ
เออ
พอเจอข้าวมันสวย มันท้าว่านับสินับสินับสินับอ้าวลองเอาไป5
ท้าเลย
รวง
เออ
ไม่ถึงล็อก100เนี่ยไม่ถึงเนี่ยเด็ดไปเด็ดไปเนี่ยสมมุติอ่ะเด็ดไปเลยเด็ดไปเลยอ่ะรวงเนี้ย100
เออ ครับ เออ
เม็ดไม่ถึงหรอก
เออ
ไม่ถึงได้ไงข้าวบางๆเงี้ยเนี่ย100 เม็ด
เออ
แต่ไปนับแล้วเกิน120 เมตร
แล้วบางรวงสูงสุดเอาสูงสุด
230 เมตร
ก็โดยปกติทั่วไปมันก็จะอยู่ประมาณถ้าไม่ได้ใช้นะ
ถ้าถัวเฉลี่ย
ถัวเฉลี่ยก็ประมาณ100 เมตร
100
100
ประมาณนี้
เมตรครับ100
เมตร 100 เมตร
อันนี้ป้าใช้แล้วนับได้เกินเลย
จ้ะ
โอ้โหป้าก็ตกใจเลย
200มันเป็นไปได้ยังไง200เฮ้ย100หนึ่งมันยังได้ครึ่งเดียวอ่ะ
คือเท้าความนิดนึง เราทำไมถึงกล้ามาหาพี่ลีอาจารย์ตำบลเนี้ยบางเดื่อวัดไผ่ฟ้าเราลองมาหลายแปลงแล้วและทุกแปลงนะคะเกียนกว่าขึ้นทุกแปลง
ครับ ครับ
แล้วให้เราคำนวณให้เสร็จเลยนะว่า30ไร่ใช้กี่ลูก30เท่านั้นพอ ปุ๋ยเราละลายช้าแต่เขียวยาว ปุ๋ยเราเนี่ยไม่ใช่ลงน้ำไปปุ๊บละลายแบบอย่างอื่นนะเราเขียวละลายช้าแต่เขียวยาว
ครับ อ๋อนั่นก็แสดงว่าป้าที่บอกว่าลดลงเยอะขนาดไหนลดปุ๋ยเดิมที
ค่ะลดเยอะค่ะครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลย
จากปุ๋ย60ลูกแต่เราใส่ไปแล้ว30ลูก แล้วจากที่เราจะฉีดฮอร์โมนฉีด
ครับ
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพลี้ยต่างๆที่เราเคยใช้อยู่ เราก็ลดไป
ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ครึ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
คืออันนี้คือเราต้องลดไปตามอัตราส่วน
ครับ
พวกแมลงพวกหนอนอะไรไม่ใช่ไม่มีมีแต่มันจะมีน้อยแล้วก็จะมีน้อยขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ
แล้วจริงๆก่อนที่จะเกี่ยวเนี่ยชาวนาก็จะใช้อามูเล่เพื่อที่จะ
เพิ่ม
เพิ่ม
น้ำหนักข้าว
น้ำหนักของข้าวแต่อันนี้ไม่ต้องใช้ครับเพราะทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดแล้วครับ
ยาเชื้อราก็ไม่ต้องอามูเล่ก็ไม่ต้อง
ป้าพอใจยัง
พอใจค่ะพอใจ
พอใจมากไหม
ค่ะพอใจมากค่ะ
มากเลย
ค่ะ
ถ้าป้าพอใจมากเนี่ยป้าก็อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคนที่ยังไม่เคยใช้คู่หูของเรายังไม่เคยใช้หญิงเกษตรฝากเขายังไงป้า
ค่ะขอฝากเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่ทำนาทำสวนหรือทำปลูก ผลไม้ปลูกผักดีมากค่ะไม่เชื่อลองค่ะทำได้ไงนาใส่ปุ๋ยยังไม่อยากขึ้นเลย แล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วจะขึ้นได้ยังไงมาค่ะนาที่เป็นท้ายน้ำนะคะ ที่โดนน้ำเค็มค่ะ น้ำเค็มที่เราโดนกันทั่วๆไปค่ะ แล้วเราเอาตัวปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยไปใส่ค่ะเพื่อจะปรับปรุงดินส่วนนั้นที่โดนน้ำเค็มค่ะเราโดนน้ำเค็มเนี่ยเสียไปประมาณ16ไร่เนี่ยเสียไปเกือบครึ่งอันเลยค่ะ แล้วเราเอาปุ๋ยตัวนี้ไปใส่แล้วเราเอาชุดนี้ไปฉีด
ใช้สามประสาน
โอเคค่ะไม่เชื่อมาดูได้ค่ะ
ตรงที่เป็นหนักๆนะคะสามประสานเอาอยู่นะเอาอยู่เลยที่พี่กีพูดเมื่อกี้ถูกไหมคะเอาอยู่
ค่ะ
สามประสานของเรามีอะไรบ้างสามประสาน
ลองดูค่ะ
ปุ๋ยเม็ดหญิงเกษตร
หญิงเกษตร
ไคโตซาน
ไคโตซาน
เวิลด์แพลนท์
เวิลด์แพลนท์
เอาอยู่ไม่ต้องใช้อะไรอีกทั้งสิ้นนะคะใช้แค่3อย่างเอาอยู่ค่ะ
ครับนี่เป็นคำตอบที่ชัดเจนของเกษตรกรที่ใช้แล้วเห็นผลจึงมาบอกให้พี่น้องทุกท่านได้ทราบนะครับในช่วงนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณป้าอาลีและก็ผู้ร่วมรายการด้วยนะครับทั้งสองท่านที่วันนี้เปิดโอกาสให้ทางคณะของเรามาถ่ายทำและ
ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านอย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรานะครับ คู่หูมหัศจรรย์แล้วก็หญิงเกษตรก็จะติดตามผลงานทุกท่านที่ใช้ดีแบบนี้ทั่วประเทศมาให้ทุกท่านได้รู้ได้ชมกันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ผมสหภาพ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเข้า ร่วมโครงการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษ เจือปน เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทย ยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตร สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ